ถามอะไรบ้างครับ
ก็ถามวันนี้แหละเกี่ยวกับงานวันนี้แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตผลงานในกอง
โอเคโอเค
โอเคนะคะ โอเคนะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับการเดินแบบ
ก็ตื่นเต้นมากครับวันนี้คนเยอะมากๆแล้วก็เป็นในงานวันเด็กคนก็เลยยิ่งเยอะด้วยครับ ตื่นเต้นครับผม
เห็นแล้วตอนเราไปออกมาคือแบบเสียงกรี๊ดล้นหลามเลย
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่ให้กำลังใจครับผมก็ชื่นใจมันก็ ความตื่นเต้นมันก็หายน้อยลงไปหน่อยก็แบบว่าทุกคนชอบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เป็นยังไงคะสนุกไหมคะวันนี้กับการที่แบบว่าเรามาเดินแบบด้วยแล้วก็มีร่วมกิจกรรมกับหลายๆคน
สนุกนะครับสนุกเพราะว่ามีทั้งอาราล่ามีทั้งพี่ทิกเกอร์ด้วยแบบว่าเพลงเพอมากแล้วก็มันเข้ากับแบบว่าธีมงานที่แบบเดินอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้พี่แอบฟัง feedback ตอนที่แม็กเดินออกมาหลายๆคนแบบที่นั่งดูอย่างเงี้ยเขาบอกว่าได้มากเลยนะของเราเหมาะกับการเป็นนายแบบมากเลยใช่
จริงเหรอ
เออเป็นยังไงถ้าสมมติว่าเราจะเป็นแบบนี้มันจะได้ไหม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็อาจจะแล้วแต่ผู้ใหญ่ให้โอกาสแต่ว่าแม็กว่าแม็กก็สนุกดีกับการได้แบบแต่งตัวเพราะว่าชอบเลยครับมันเหมือนแบบว่าเราได้ใส่ชุดที่แบบอะไรใหม่ๆธีมใหม่ๆแนวใหม่ๆอะไรครับ
อันนี้คือเป็นสไตล์เราถูกมาก
เป็นสไตล์ไหม ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นใช่ ครับผม
ก็จะมีโอกาสได้เห็นการเป็นการอะไรแบบนี้
ก็ไม่แน่ฮะไม่แน่ถ้าเกิดว่าแบบถูกใจก็อาจจะหยิบจับมาแต่งบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฝากในเรื่องของแบรนด์แล้วก็กิจกรรมวันนี้หน่อยค่ะถ้าใครอยากสนใจติดตามแล้วก็สามารถมาช้อปปิ้งหรือว่ามาเลือกหาที่มาได้ค่ะ
ครับก็ถ้าแบรนด์ที่ไม่ใส่ก็จะเป็นแบรนด์แฟรงกซองนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็สามารถมาที่ M Sphere แล้วก็มาเลือกซื้อได้เลยหรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆที่พี่ๆคนอื่นใส่ก็ได้นะครับมีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย
นะคะตอนนี้ผลงานเรามีอะไรบ้าง
ก็ถ้าตอนนี้มี ที่กำลังถ่ายทำอยู่ครับก็จะเป็น Addicted Heroin นะครับผมรักร้ายนายเสพติดครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับการที่เราได้ศึกษาเตรียมไปแต่ละอย่าง
อะไรนะฮะ
ในเรื่องของผลงานของเราตอนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ feedback
ก็ ตอนนี้มีเห็นมีพี่ๆหลายๆคนรอติดตามครับผมแต่ว่าก็ค่อนข้างตื่นเต้นด้วยแล้วก็คาดหวังนิดนึงเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่านำมารีเมคแล้วก็ แอบตื่นเต้นว่าแบบว่าทุกคนจะชอบไหมแต่ว่าทุกคนก็ทำกันเต็มที่ก็หวังว่าพี่ๆจะชอบกันนะครับ
เราได้ไปเวิร์กช็อปที่ เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ครับก็มีเวิร์กช็อปไปแล้วด้วยแล้วก็ถ่ายทำมา ประมาณหนึ่งด้วยแหละ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการร่วมงานในกองแล้วก็ในเรื่องของบทการบ้านไหมทำการบ้านหนักไหม
ก็ จริงๆ ถ้าในบรรยากาศในกองก็ค่อนข้างไม่ได้มีอะไรเครียดขนาดนั้นครับเพราะว่าซีนดราม่าเราก็ยังไม่ได้ถ่ายกันไปเยอะแต่ว่าก็ค่อนข้างมีซีนอารมณ์แล้วด้วยส่วนใหญ่ก็ เหมือนช่วงนี้จะเป็นซีนแบบนักเรียนนักเรียนก่อนแบบเพื่อนๆกันเฉยๆก่อนอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าบรรยากาศก็ดีครับพี่ออกัสก็ตอนนี้เริ่มสนิทกันมากขึ้นละตอนนี้เริ่มสนิทกันมากขึ้นละครับใช่
ก็คือเราจะได้มีโอกาสได้รับรู้ประมาณนี้
คิดว่าน่าจะเป็นพฤษภาครับผมเป็นช่วงประมาณกลางๆปีน่าจะได้รับชมกันแล้วครับ
ฝากติดตามผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้น
ก็ฝากทุกคนนะครับติดตามซีรีส์ Addicted Heroin รักร้ายในเสพติดด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นๆของแม็กด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในอินสตาแกรมหรือว่าใน TikTok นะครับผม ร้อนเลย
พี่รอเลยค่ะ